คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึง NFT หลายๆท่านก็คงจะได้ยินชื่อนี้กันคุ้นคุ้นหูมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะโดยเฉพาะในช่วงปีนี้ NFT ก็คือสินทรัพย์ดิจิทัลที่ไม่สามารถโอนถ่ายลิขสิทธิ์ได้นะคะและให้สิทธิ์สำหรับต้นฉบับซึ่งมีชิ้นเดียวในโลกทำให้มีมูลค่าที่เป็นไปตามความต้องการภายในตลาดค่ะด้านหนึ่งก็ได้เห็นโอกาสเกิดขึ้นมากมายนะคะโดยเฉพาะในวงการศิลปินกีฬานักร้องงานศิลปะในไทยเองศิลปินบางท่านก็เริ่มเข้าสู่วงการ NFT เช่นเดียวกันแต่ภายใต้โอกาสที่เกิดขึ้นก็มีความเสี่ยงเช่นเดียวกันค่ะติดตามรายงานจากคุณชาตรีสุวรรณวลัยกร
NFT ย่อมาจาก Non-Fungible Token ซึ่งย่อมต่างจาก Fungible Token Fungible Token คือเหรียญที่ทดแทนกันได้ ธนบัตรที่เราใช้กันถือเป็น Fungible Token เช่น เมื่อให้เพื่อนยืมแบงค์ร้อยเป็นหนึ่งใบ เขาเอาแบงค์ร้อยใบไหนมาคืนก็ได้ เพราะแบงค์ร้อยทุกใบมีมูลค่าเท่ากัน เช่นเดียวกับสกุลเงินดิจิทัลหรือคริปโตอย่าง Bitcoin หรือ Ethereum ที่แลกเปลี่ยนทดแทนได้ในจำนวนเดียวกัน NFT หรือ Non-Fungible Token คือสินทรัพย์ที่มีมูลค่าในเชิงดิจิทัล ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าทดแทนกันไม่ได้ เป็นสินทรัพย์ที่มีความเฉพาะตัวสูง ทำซ้ำไม่ได้ และมีจำนวนจำกัด CryptoPunk รูปการ์ตูนที่แสดงใบหน้าที่มีบุคลิกแตกต่างกันไป วาดเป็นภาพแบบ แปด บิต หรือภาพที่มีความละเอียดต่ำ เป็นหนึ่งใน NFT ที่มีมูลค่าสูงที่สุด มีจำกัด หนึ่งหมื่น รูป แต่ละรูปมีลักษณะเฉพาะสไตล์ โอ จี หรือ Original Gangster มูลค่าสูงถึงหลักร้อยล้านบาท CryptoPunk มีราคาสูงเพราะเป็นหนึ่งใน NFT ที่เก่าแก่ที่สุดในบล็อกเชน Ethereum ความดั้งเดิมนี้กลายเป็นจุดแข็งที่ทำให้ CryptoPunk มีมูลค่าสูงที่สุดในโลก NFT
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
ในไทยเมื่อปีที่แล้ว ติ๊กชีโร่ ศิลปินเจ้าของเพลงดัง รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ประกาศประมูลเนื้อเพลงนี้แบบต้นฉบับที่เขียนด้วยมือในรูปแบบ NFT ผ่านเว็บไซต์ OpenSea ที่เป็นตลาดซื้อขาย NFT ที่ใหญ่ที่สุด และมีรูปวาดที่วาดเองลงขายด้วย งานศิลปะเหล่านี้มีเพียงชิ้นเดียวในโลก และหางานอื่นมาทดแทนไม่ได้ บางคนอาจจะตั้งคำถามว่าถ้าบันทึกผลงาน NFT แล้วทำซ้ำ ก็อาจจะทำให้ผลงานเหล่านี้ไม่ได้มีชิ้นเดียวในโลก มูลค่าอาจจะน้อยลง ข้อมูลการซื้อขาย NFT ในแต่ละครั้งจะอยู่บนระบบบล็อกเชน ซึ่งเป็นระบบที่โปร่งใส บล็อกเชนบอกได้ว่าใครเป็นเจ้าของ NFT นั้นๆ รวมไปถึงการซื้อขายและโอนความเป็นเจ้าของ
NFT เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต่างจากเขาเรียก Certificate นะครับสมมุติว่าผมทำงานงานศิลปะขึ้นมาชิ้นหนึ่งนะครับแล้วมีคนออก Certificate ให้นะครับว่างานชิ้นนี้มันคืองานที่ผมเป็นคนทำจริงๆแล้วก็มีรายละเอียดคุณสมบัติทุกอย่างเลย ระบบที่เป็นคนออก Certificate ทั้งหมดเนี่ยเราตีซะว่ามันคือบล็อกเชน นะครับมันจะคล้ายๆกับระบบนี่คือทั้งระบบเลยนะไม่ว่าจะเป็นคนออกคนมาตรวจสอบคนเก็บบันทึกข้อมูลที่เป็นรูปแบบที่คนทำเนี่ยมันถูกยกขึ้นมาแล้วบล็อกเชนทำหมดคอมพิวเตอร์ทำหมดทุกอย่างแล้วมีระบบป้องกันการแฮ็กการเปลี่ยนแปลงข้อมูลเนี่ยมันจะอยู่ในบล็อกเชนทุกอย่างเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะไปอยู่ในบล็อกเชนไหนจริงๆมันสามารถทำคุณสมบัติที่เป็น NFT ได้หมดนะครับ
ความเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ใน NFT ที่มีเพียงหนึ่งเดียว เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ NFT มีราคาสูง แต่การเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ไม่ได้หมายความว่าผู้ซื้อจะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในผลงานนั้น เจ้าของลิขสิทธิ์ยังคงเป็นของผู้ที่สร้างสรรค์ผลงานนั้นอยู่ ในวงการเพลง แฟนๆที่ซื้อเพลง NFT จะกลายเป็นเจ้าของผลงานของศิลปินที่ชื่นชอบ แต่ไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์ และขายต่อให้กับผู้ที่เสนอราคาสูงกว่าได้ในอนาคต
What did it start off at?
Three hundred thousand dollars.
นอกจากผู้ซื้อ จะเป็นเจ้าของผลงานแล้ว
So it's at four point eight million?
ศิลปินบางคนอาจมอบสิทธิพิเศษบางอย่างให้กับผู้ซื้อ
Cash.
อย่าง Snoop Dogg ศิลปินแรปเปอร์ชาวอเมริกัน ให้สิทธิผู้ซื้อผลงาน NFT ไปเที่ยวที่บ้านในโลกเสมือนจริง Metaverse ของเขา NFT ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการศิลปะเท่านั้น ในวงการกีฬา การ์ดของนักกีฬาที่สะสมกันก็แปลงมาอยู่ในรูปแบบดิจิทัล ในวงการบาสเกตบอลอเมริกัน หลายคนสะสมการ์ดของนักบาส เอ็น บี เอ ที่มีการซื้อขายกันจริงจัง ตั้งแต่ราคาหลักร้อยไปจนถึงหลักล้าน การ์ดใบไหนที่หายากก็จะมีราคาแพง เอ็น บี เอ นำคลิปสั้นๆ จังหวะที่นักบาสชูตหรือดังก์สวยๆ มาขายในรูปแบบ NFT ในลักษณะที่คล้ายกับการสะสมการ์ดเป็นใบๆ นอกจากวงการบาสเกตบอลแล้ว วงการอเมริกันฟุตบอล วงการเบสบอล ก็ขายการ์ดในรูปแบบ NFT เช่นเดียวกัน มีมดังๆมากมายที่โด่งดังบนอินเทอร์เน็ต ก็นำมาขายในรูปแบบ NFT ที่มีราคาสูงมากๆเช่นเดียวกัน ซึ่งมีมที่มีราคาสูงที่สุด ราคาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านบาท คือภาพของสุนัขชิบะที่เป็นมีมดังบนอินเทอร์เน็ต และกลายเป็นสัญลักษณ์ของเหรียญคริปโต Dogecoin หลายคนอาจจะมองเห็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงใน NFT ผู้เชี่ยวชาญมองว่า NFT อาจจะเป็นโอกาสทางธุรกิจในรูปแบบใหม่ๆ
ถ้าเป็นคนขายเขาอาจจะมองว่ามันคือโอกาสแต่ถ้าเป็นคนซื้อก็อาจจะมันคือความเสี่ยงเพราะฉะนั้น คือเมื่อเมื่อมีคนหนึ่งมีโอกาสบางคนอาจจะมีความเสี่ยงแต่แต่มันแต่จริงๆแล้วมันในในในเรื่องของการซื้อการขายผมว่ามันเป็นเรื่องหนึ่ง ตัวที่ผมว่ามันเป็น win-win ด้วยกันทุกฝ่ายเนี่ยมันคือเรื่องของโอกาสทางธุรกิจในรูปแบบใหม่มากกว่า เพราะว่าถ้ามันเป็นโอกาสในธุรกิจรูปแบบใหม่ ผมคิดว่ามัน win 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 คือมันเกิด digital economy มันเกิดการจ้างงานในรูปแบบของดิจิตอลมันเกิดรูปแบบของการหมุนของเงินในรูปแบบใหม่อย่างเงี้ยผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็น win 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 ถ้าเราไปใส่ใจในเรื่องของราคาอย่างเดียวเนี่ย แล้วเราไม่ได้มาดูตัวที่เป็น fundamental ของมัน อันนี้ผมว่ามันอาจจะ mislead นะครับ
NFT มีความเสี่ยงที่จะถูกขโมยด้วยการแฮ็กระบบ มีโอกาสสูญหายได้ไม่ต่างจากทรัพย์สินดิจิทัลทั่วๆไป ความหายาก ความดั้งเดิม และจำนวนจำกัด ช่วยเพิ่มมูลค่าให้ NFT และน่าจับตามองว่า NFT จะสร้างโอกาสอะไรให้กับผู้คนในโลกที่เทคโนโลยีกำลังผสานเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนมากขึ้น ชาตรี สุวรรณวลัยกร ไทย พี บี เอส รายงาน